สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม Tee Pattaya ฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะกด subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็มากับนี่คันนี้เลยฮะรถหรูของผมเองครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูรถค้าขายครับรถแบบเหมือนคล้ายๆแบบว่า food truck นะฮะคันนี้มีอยู่คันเดียวนะครับยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะฮะ คันนี้ที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะคันนี้นะฮะมาดูกันฮะครั้งนี้ที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะฮะคันนี้รีวิวไปที่ 69,000 ฮะคันนี้ก็ ติดมัดจำไปแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ยังสนใจหรือว่าอยากได้อยู่เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับผมจะพยายามหาให้ทุกคนนะครับพยายามหารถถูกๆให้ทุกคนได้ไปตัดแล้วไปทำกำไรกันฮะเอาไปขายกันฮะอย่างวันนี้ ผมพามาดูคันนี้เลยคันนี้นะฮะที่ผมรีวิวครั้งที่แล้วนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกนิดนึงนะฮะ ว่าเราเพิ่มเติมอะไรบ้างฮะคันนี้ฮะ มาดูนี่เลยฮะมาดูนี่เลย มาดูตรงนี้เลยนะฮะรถคันนี้ สีคือทำทั้งคันเลยเพราะว่ารถที่เอามานะครับสภาพแบบโทรมมากครับก็ถือว่า สภาพสมบูรณ์ตอนนี้ฮะสภาพสมบูรณ์ยางก็ถือว่ายังโอเคนะฮะยังพอใช้ได้นะครับสีคือทั้งคันและตอนนี้ฮะคันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ กำลังหารถขายของฮะขายกาแฟนะครับ หรือว่าร้านตัดผมเล็กๆก็ได้นะฮะคันนี้ถือว่าทำประโยชน์ได้เยอะมากเลยฮะคันนี้นะฮะคันนี้แครี่ปี 2014 ตัวนี้นะฮะเครื่อง 1.6 นะตัวนี้นะฮะตัวนี้ ถ้าเกิดพูดถึงนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆก่อนดีกว่าครับ มาดูรอบๆก่อนครั้งที่แล้วนะฮะผมรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าคือผมมาอัปเดตเพิ่มนะครับมาดูตัวนี้ฮะที่ผมอัปเดตเพิ่มนะฮะ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับตัวนี้นี่ ผมได้การทำต่อไฟมานะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปขายของสามารถที่จะเชื่อมต่อไฟบ้านได้นะฮะมาดูนี่เลยฮะเห็นไหมครับ ส่องดูแล้วครับเห็นไหมครับนู่น เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยสายไฟที่ผมสามารถที่จะ เสียบปลั๊กหรือว่าต่อทีวีแล้วตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครที่ทำเป็นร้านเล็กๆนะฮะร้านค้าเล็กๆฮะสามารถที่จะต่อทีวีดูได้ฮะตัวนี้ก็คือสามารถที่จะเอา เขาเรียกอะไรนะเป็นโต๊ะเล็กๆนะฮะสามารถที่จะนั่งกินได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เปิดร้านค้าร้านอาหารตามสั่งนะฮะตัวนี้นะฮะนี่ มาดูฝั่งนี้เลยฮะหลังคาจะเป็นสีส้มนะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟดูก่อนนะ ดูฮะสามารถเปิดไฟได้นะฮะตัวนี้คือต่อระบบไฟอันนี้คือไฟติด ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับไฟมันติดกับรถนะฮะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ ไฟ จะติดกับรถมาแล้วฮะคือสามารถเปิดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไฟบ้านนะครับถ้าเกิดไฟบ้านคือเราก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ มีปลั๊กนะฮะมีสวิตช์อยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่ข้างหลังนะครับคือดูข้างหลังก่อน รถคันนี้ผมจะทำมาอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะข้างหลังจะเป็นเปิดข้างหลังได้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่สามารถเปิดข้างหลังได้นะครับเปิดข้างหลังได้ก็คือสามารถคือเราทำบันไดขึ้นไปนะเห็นไหมครับนี่ ทำบันไดขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับถือว่าสภาพ ตัวนี้หลังคาใหม่นะครับ คือตอนเอามาตอนแรกไฟท้ายก็แตกทุกอย่างแตกหมดเลยฮะก็คือผมก็ทำเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วฮะถือว่าเก็บงานเยอะนะคันนี้นะฮะ มาดูนี่เลยฮะมาดูนี่เลย มาดูฝั่งนี้เลยฮะมาดูฝั่งนี้มาดูภายในก่อน ครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะฮะถือว่าแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะ โอเคครับมาดูภายในก่อนภายในตัวนี้นะครับเป็นเบาะ ถ้าเกิดเบาะเดิมของเขาเป็นสีนี้นะครับแต่นี้ผมทำได้การทำเปลี่ยนมาใหม่ครับเพราะว่าเบาะเดิมมันขาดครับนี่ผมเปลี่ยนสองเบาะเลยนะครับเปลี่ยน2เบาะเลยแล้วก็คอนโซลหน้าตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนฮะที่ผมเอามานะครับคือสภาพก็คือแบบว่าตรงนี้คือแบบ คือเหยินเลยฮะเละเลยนะครับแต่ว่าผมก็ได้มาทำตกแต่งใหม่หมดเลยนะฮะ ลิ้นชักก็ใช้ได้ปกตินะฮะนี่ฮะแต่ก่อนตรงนี้ก็มีการหักนะฮะแล้วก็ติดมาใหม่ละระบบเครื่องนะครับ ระบบเครื่องก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้2ระบบนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าเครื่องถือว่ายังโอเคเดินเรียบอยู่นะครับ ไมล์วิ่งมาเยอะนะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 165,156 นะครับถือว่าวิ่งมาเยอะนะฮะระบบแอร์ฮะเดี๋ยวผมให้ดูระบบแอร์ นี่ฮะระบบแอร์เย็นนะครับระบบแอร์เย็นนะฮะเครื่องเสียง น่าจะใช้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมไปทำให้นะครับ มันไม่ติดนะครับเอามันติดอยู่ครับ ติดอยู่นะฮะเครื่องเสียงติดอยู่นะฮะแต่ไม่มีซีดีนะครับ เครื่องเสียงถือว่าติดนะครับ โอเคครับผมระบบแอร์เย็นนะฮะ หลังคาเพดานนะครับถือว่ายังสวยอยู่นะฮะได้ความเดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับ รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูคอนโซลหน้า ไปดูคอนโซลหน้าดีกว่า ไปดูหน้าเลยครับ นี่ มาดูฝั่งนี้เลยฮะ รถคันนี้ได้หน้าเดิมนะฮะเห็นไหมครับ ตัวนี้หน้าสวยมากนะครับตัวนี้ฮะรถไม่เคยอุบัติเหตุนะฮะตัวนี้ฮะเห็นไหมครับคือน็อตไม่มีการขยับนะฮะเห็นไหมครับซุ้มยังเดิมอยู่นะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมนะฮะนี่ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวคานก็เดิมนะเห็นไหมครับมันจะมีเม็ดอาร์ตแล้วสติ๊กเกอร์นะฮะยังอยู่ครบนะฮะนี่มาดูฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับ นี่เนี่ยฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะเห็นไหมครับนี่ซุ้มก็เดิมเพจไม่เคยแกะนะฮะมอกนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับราคาตัวนี้นะฮะที่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูครั้งที่แล้วนะครับคันนี้มีการมัดจำนะครับมัดจำไปแล้วแล้วว่าลูกค้าเขา จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านครับก็เอามาขายต่อนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมบอก detail ให้นะฮะคันนี้นะครับคันนี้ขายอยู่ที่นะฮะ รถเหลือน้อยครับเหลืออยู่แค่คันเดียวครับคันนี้ขายอยู่ที่นะครับ 245,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเครดิตดีฮะไฟแนนซ์ ดาวอยู่ 25,000นะครับจัดก็22นะครับก็ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็ทักทายกันมาได้นะครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่แบบกำลังหาแบบรถเอาไปขายของนะคันนี้เอาให้ดูสวยไหม ดูก่อนนะครับสวยไหม ถือว่าแบบโอเคเลยนะ ดูสไตล์ของเขาก่อนฮะเห็นไหมครับ สวยมีไฟนะครับสามารถที่จะเอาไปทำ ประโยชน์ได้เยอะเลยครับ นี่ ค้าขายก็ได้ร้านกาแฟเคลื่อนที่ก็ได้ครับหรือว่าอาหารตามสั่งนะครับก็ได้นะครับนี่เราก็สามารถปิดเก็บได้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่เราสามารถปิดเก็บได้เลยนะครับ นี่ คือสามารถปิดเก็บนะฮะเวลาเรา จะเก็บของนะฮะถือว่าแบบ ถือง่ายครับง่ายมากครับเนี่ยฮะ ปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ฮะปิดได้เลยฮะถือว่าเก็บของได้สบายนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะหากุญแจล็อกได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถดึงลงได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือทำแบบมาพิเศษนะฮะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ สามารถปิดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดดูอย่างนี้แล้วก็เหมือนรถปกตินะดูเหมือนรถมีหลังคาปกติแต่ว่ามันจะมีแบบ option เยอะมากนะครับ มันจะแบบดูดีครับดูดีฮะนี่ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมบอกเลยทักนะฮะมีการแบบว่าสั่งจองเยอะมากครับแต่ว่าคันนี้เหลือสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ถึงอะ ทำไงดีไม่ถึง เกิดมาเตี้ยนี่ นะครับ โอเค เห็นไหมครับ นี่ สวยเลยนะครับเห็นไหมครับ ใครที่กำลังหารถแบบขายของอยู่นะฮะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ สวยกริปนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงฮะเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะหารถคันสวยๆครับคันดีๆนะฮะช่วงนี้ผมตรงๆนะฮะรถมันจะแพงนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครหาตัวไหนนะฮะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ทุกคนนะครับก็ตอนนี้ก็มีเหลือไม่กี่คันแล้วก็เหลืออยู่คันนี้นะครับ นี่คันนี้ก็ยังเหลือนะครับคันนี้ Isuzu นะครับ Isuzu ตัวนี้นะฮะ4ประตูตัวนี้ฮะปี 2018 นะฮะเครื่อง 1.9 Blue Power ตัวนี้รถสวยกิฟเลยนะฮะตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็ทักทายกันมาได้ฮะ NV ก็ยังอยู่นะครับ ก็เหลืออันนี้ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ก็ยังขายอยู่นะครับตัวนี้ CX-3 นะครับตัวนี้ฮะปี 2016 ตัวนี้นะครับ ถือว่าได้สภาพป้ายแดงนะฮะเห็นไหมครับสวยกิ๊บเลยนะฮะวันนี้ผมมานั่งขับทั้งวันเลย โอเคครับผมครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์ฮะเดี๋ยวเราเจอกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ